ครับสวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อม แอร์บ้านอ่า Daikin นะครับเป็นแอร์มือสองของช่างแมวเองนะครับที่ ซื้อต่อจากลูกค้ามานะครับตอนแรกก็นึกว่าน้ำยารั่วครับมาเช็คโค้ดอีกที ลองแล้วเป็นอาการ อี หก นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าคอยเย็นก็ F เอฟ ที เค ซี หนึ่งสอง เอ็น วี สอง เอส หรือว่า อาร์ เค ซี หนึ่งสอง วี เอส สอง ไอ เอ็น วี สอง เอส นะครับ กระแส ก็ สี่จุดหกศูนย์ นะครับ น้ำยาก็ อาร์ สามสอง นะครับตอนนี้ ตัวใหม่นะครับ หน้าตาเมนบอร์ดก็ประมาณนี้ เป็น บอร์ดที่นี่นะครับ เดี๋ยวกดเช็คโค้ดให้ดูก่อนนะครับ ตัวนู้นนะครับ เช็คโค้ดก็กดนี่ กดเปิดก่อนนะ เปิดแล้วกด cancel นะครับแช่ไว้ พอดีเอาบอร์ดลูกค้ามาลองก็นะฮะ อี หก นะครับ แล้วก็บอร์ดลูกค้ามีปัญหา อ่ะทีนี้เปิดกันเปิดแล้วนะ กระแสขึ้นเท่านี้ อ่ะโวลต์ขึ้นหกร้อยกว่าโวลต์มีตัดไปแล้วมั้ง พัดลมหมุนนะครับคอยร้อนหมุน ก็เย็นทำงานเนี่ยไฟขึ้นประมาณนี้ อ่าขึ้นขึ้นแล้วก็หายนะครับ ตัวนี้นี่ตัดไปแล้ว ใช่ไหมวัด เอ ซี ตรงนี้น้ำเงินกับสีแดงนี่นะครับ สี่ร้อยเท่าไหร่เนี่ย สี่ร้อยห้าสิบห้า กระแสแอมป์ก็ ศูนย์จุดสามห้า นะครับ น้ำยาจะ ไม่เปิดนะครับ ตัดไปแล้วครับ นี่นะครับเดี๋ยว ช่างมันออกจากตัวนี้ก่อนออกไปแล้ว พัดลมคอย เย็นก็ยังหมุนนะครับ พัดเย็นพัดลมปกตินะครับ ก็อาการนี้ พัดลมคอยร้อนก็ยังหมุนนะครับ โอเค ขอปิด แต่ว่า ไฟไม่ขึ้น ไปได้ว่า ดินคอมล็อกหรือว่าบอร์ดเอ่อ พี ซี บี มีปัญหานะครับ อ่าสักพักก็ตัดนะครับ ตัด พัดลมหยุดหมุนนะครับ นี่นะ โอเคเราปิดแอร์ก่อน เปิดแล้วปิด ปิดกัน โอเคไปเฟิร์นเดี๋ยวปิดเบรกเกอร์หน่อย พอดีเมื่อกี้แบบบอกลูกค้ามาลองก็เป็นเหมือนกัน ปิดยัง โอ้ปิดแล้วนะ โอเคไม่ใช่หมายจะลองเอามอเตอร์ แอล จี มาลองนะครับตอนนี้ ถึงวันนี้ โอเค เอาสายนี่นะเดี๋ยว เดี๋ยววัดโอห์มดูกัน ไม่แน่ใจโอห์มจะขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยว ตั้ง ยี่สิบโอห์มแล้วกัน ว่าอยู่นะไม่เช็คโค้ดเครื่องลูกค้าของเราขึ้นโอห์มเดียวกัน โอห์มก็ หนึ่งจุดสอง โอห์มนะครับตัวนี้ แดงเหลืองนะครับ ต่อไปก็เหลืองน้ำเงิน ก็หนึ่งโอห์มนะ ไม่งั้นก็บอร์ด บี ซี บี มีปัญหานะครับ แต่มันไม่น่าจะมีปัญหาทั้งสองบอร์ดนะครับเดี๋ยว โอเคที่มันจะลองเอามอเตอร์นี่ลอง นี่ครับ เสียบสายแป๊บนึงเสียบตามสีเลยแล้วกันนะครับแป๊บนึงนะ โอเคครับพี่แมวก็พยายามเสียบสายให้ลึกที่สุดนะครับ น่าจะพอได้อยู่มั้ง โอเคเดี๋ยวจะเปิดเบเกอร์ดู อ่ะเฟิร์น ไอ้เฟิร์นเปิดเบเกอร์ เป็นที่บอร์ดหรือเป็นที่อะไร เปิดแอร์ใหม่นะครับ ลมทำงานยัง โอเค โอเคพัดลมคอยร้อนเอ้ยคอยเย็นทำงาน กระแสกินที่ท่านี้ ผมอยากจะลองด้วยว่าตัวนี้เอามอเตอร์นี้ test ได้หรือเปล่านะครับ แทนคอมเพรสเซอร์นะครับ เสียงเอ็กแฟนจะทำงานนะครับ แต๊ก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 โอเค เป็นชั้นวาล์วเปิดแล้วทำงานแล้ว เริ่ม speed ความเร็วขึ้นนะครับขึ้นที่หนึ่งจุด ศูนย์จุดหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด โอ้ ไอ ซี Power Module มีปัญหา จะลองถ้าขับมอเตอร์หมุนได้ก็น่าจะโอเค ตอนนี้พัดลมยังไม่หมุนนะครับ รอหน่วง สามนาที เก็บข้อมูลก่อน มีกระแสขึ้นมา ศูนย์ ศูนย์จุดสองสอง นะครับ พัดลม speed ความเร็วเพิ่ม ลมยังไม่ทำงาน มอเตอร์ก็ยังไม่หมุนนะครับ แต่พัดลมคอยเย็นนี่ speed ความเร็วขึ้นนะครับ เป็น ศูนย์จุดสองสอง นะ แฟนเปิด แต่สังเกตได้ว่าน้ำยายังไม่ดูดนะครับ ก็คือยังไม่ทำงาน โอเค พัดลมความร้อนไอ้คอยร้อนหมุนนะครับ กระแสเพิ่มมา ศูนย์จุดสามเจ็ด หรือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับเมื่อกี้ โอเค มอเตอร์ speed หมุนได้นะ หมุนแล้วก็ตืด ตืดแล้วก็หยุดนี่หว่า ตัดหรือเปล่า ตืดเดียวแล้วก็หยุดละ น่าจะเช็ครอบไม่ได้นะครับ แต่ก็รู้ว่าหมุนรอบหนึ่งสองรอบนี่แหละเมื่อกี้ แล้วก็ตัดไปแล้วมั้ง กระแสก็ไม่ไม่เพิ่มนะ ไม่ขึ้นเยอะเลย ขึ้นทีเดี๋ยวเสียบสายกลับทีนะครับ กระแสขึ้นน้อยมากนะครับแต่ก็ทำงานมอเตอร์หมุนได้อยู่ แต่คันอาจจะไม่ได้กัน เปิดเตรียมปิดเบรกเกอร์ แล้วก็ test ได้ว่ามอเตอร์หมุนอยู่ปึ๊บแป๊บนึง แล้วก็ตัดไปนะครับ ปิดยัง โอเคปิดไฟนะครับเดี๋ยวเสียบ แล้วปิด ต่อสายมอเตอร์กลับแป๊บนึงครับไอคอมเพรสเซอร์ โอเคปิดเบรกเกอร์แล้วเปิดใหม่นะ ศูนย์จุดหนึ่งสาม คอยเย็นหมุนอยู่เปล่า เฟิร์นพัดลมมันหมุนไหม ศูนย์จุดหนึ่งพัดลมคอยเย็นหมุนอยู่ไหมนะตอนนี้ น่าจะหมุนนะศูนย์จุดหนึ่งสี่ พัดลมนะแอร์มันหมุนอยู่ไหม ศูนย์จุดหนึ่งห้า อืม โอเคเสียงไอ้แผ่นดังแต๊ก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  เปิดสีน้อยวาว เป็นชั้นวาล์วนะเปิดนะครับแต๊กแต๊กแต๊ก กระแสขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เดี๋ยวจะมีเบอร์คอมเพรสเซอร์อยู่นะตัวนี้ เบอร์นี่นะคอมเพรสเซอร์ หนึ่ง วาย ซี สอง ห้า บี เอ็กซ์ ดี นี่นะ แต่คอมก็เสียยากนะอินเวอร์เตอร์ไม่ได้เปิดพัดลมนะเมื่อกี้ ต้องกดเปิดใหม่นะครับ ลมทำงาน ศูนย์จุดสองศูนย์ แล้วก็ speed ความเร็วขึ้นมา สองจุดสองสอง นะ พัดลมเริ่ม speed ครับ ศูนย์จุด สามสี่ คอมเพรสเซอร์ทำงาน ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เก้าห้า เก้าหก แล้วก็ตัดตัดเนี่ย เก้าสอง เก้าสาม ไม่ตัดเอาไว้ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด ไม่ น้ำยาไม่ดูดนะครับ เก้าสอง อยู่ แล้วก็ตัดไปแล้ว อืม รันไม่ได้ว่ะ อ้าวฝนตกแล้วงานนี้ งานเข้าแล้ว โอเค ก็สรุปนะครับ ก็ตัดอยู่ดี อืม เป็นไปได้ว่าบอร์ด พี ซี บี มีปัญหา แต่ไม่น่าใช่ เพราะเพราะลองบอร์ดนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ บอร์ดของลูกค้าก็เป็น น่าจะมีปัญหาที่คอมเพรสเซอร์มากกว่า ไม่น่าจะเป็นได้ทั้งสองบอร์ด คอมมันล็อกอ่ะ โอเค เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวไป test ข้างล่างแล้วกัน อีกวิธีหนึ่งก็คือจะลองลอยมอเตอร์ตัวนี้นะครับ อ่า คอยล์ร้อนของตัวนี้ ว่าทำงานไหม โอเค ตัวนี้เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับ ยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ อาการ อี หก นะครับ อี หก ตัดดับแล้ว